นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ
แช่ไว้ก่อนปะ
เป็นพิธีห่มผ้าหลวงปู่ทวด
ที่ไหน
มันมีรางอาจจะรางมันรั่วไม่เก๋ยืนดูอยู่
นะ องค์ใหญ่
เอามาแค่นี้แหละ
เอาไว้เลย
เสร็จแล้วเราก็จะได้ถวายผ้าป่า
วันนี้แหละ
นะจตุรทิศนะครับ ถวายผ้าป่าลอยฟ้า นะผ้าป่าจตุรทิศนะครับเพื่อ นะ ถวายในการที่เท หินยุบนะครับแล้วก็
มาครับทุกคน
เป็นเจ้าภาพสร้างศาล
สวัสดีครับ
นะ
ฝากกำลังใจให้กับกฤษดาด้วยนะ
สร้างศาลหลวงปู่ทวดด้วย นะครับให้แล้วเสร็จ
สวัสดี สองพัน
นะ
คนสวัสดีทุกคน
แล้วก็ใครจะร่วมทำบุญ
สวัสดีครับ
นะคุณแม่น้อยบอกมี ยกช้าง
เอาอะไรกุญแจรถน้ำมาไป
นะครับเชียงราย
น้ำไปปะ
นะ ยกช้างเชียงราย นะครับก็เดี๋ยวจบแล้วก็ไปยกช้างเชียงรายกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับไปกันต่อครับทุกคน
นะลอดใต้ นะท้องช้าง
ก็วันนี้เล่นวัดเทียนถวายนะครับ
นะ ลอดใต้ นะหลวงปู่ทวดนะครับซึ่งได้ทำนะ ที่ เอาไว้ให้รอดนะครั้บ
มาแล วขอบคุณครับ
จากทำที่เอาไว้ให้รอด
ฝากระบบตุงด้วยนะครับ
นะครับณสถานที่ตรงนี้ด้วย
อะไรอ่ะอ๋อ
นะครับเนาะ
นางพูดว่าไงนะ
จะลอดใต้ฐานหลวงปู่ทวดก็จะ
อ๋อ
เป็น นะ ยัน
ฝากระบบตุงด้วยนะครับทุกคน
นะครับเนาะหนุนดวง นะ เป็นยันหนุนดวงค้ำดวงนะครับที่ใต้ฐานหลวงปู่ทวด นะครับก็ไปลอดได้เลยหรือว่าท่านใดมีจิตศรัทธา นะจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
คนละนิดคนละหน่อยก็เยอะกันเองนะ
โซลาร์เซลล์ นะ
คนนะ นี่น้องน้ำไปซื้อ
นะครับที่ถวายหลวงปู่ทวดก็ได้เลยนะครับกลางคืนจะได้ส่องสว่างนะมองจากสะพานลงมา
อันนี้มากิน น้ำบอกอร่อย อืม
นะครับก็ นะครับเห็นเป็นความสว่าง นะครับก็ช่วยกัน
อร่อยมาก
นะครับซึ่ง งานแต่ละครั้งหลวงพ่อพระอาจารย์ก็ มีงบประมาณนะครับในการสร้างในการทำ นะก็อาศัย นะปัจจัย นะจากพี่น้องคฤหัสถ์ญาติโยมนี่แหละ
อืมขอบคุณหนึ่งใบแดงครับ
นะ ได้ทำบุญร่วมกันนะครับกับทางวัดด้วย
จะกินมั่งคำละร้อย
นะครับเนาะ
อืม
ก็อย่าลืมนะครับใครที่
อืม
นะมีโชคนะ ใครที่มีโชคก็อย่าลืม
ขอบคุณครับ
นะแบ่งปัจจัย
ฝากระบบตุงให้ผมด้วยนะวันนี้ยังได้ตุงน้อยอยู่เลย
นะ มาร่วมสร้างห้องน้ำด้วยนะครับเนาะ จ้ะ ตอนนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระเถรานุเถระพระเถราจารย์ นะ จะได้ ลงนั่งปลกอธิษฐานจิตนะครับ
อร่อยครับ
ก่อนที่จะเริ่มพิธีสวดนะ
นุ่น
เจริญพระพุทธมนต์นะครับโดยพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์
กินไหม
นะครับได้นั่งปลกอธิษฐานจิตกัน
โอเค
นะครับก็ จะได้ให้เกิดสมาธิ นะครับแล้วก็ กรรมการนะประธานเจ้าภาพนะครับ ก็รบกวนจุดเทียน นะที่บาตรน้ำมนต์ นะครับ ขออนุญาตไม่ให้ผ่านแล้วนะลูก นะห้ามเดินห้ามวิ่งห้ามลัดตัดสนามแล้ว นะ ห้ามเด็ดขาดนะลูกเพราะว่าพระอาจารย์ลงนั่ง อธิษฐานจิตแล้วครับ
อร่อย
ห้ามทุกท่านเดินลัดตัดผ่านสนามโดยเด็ดขาด
เจ๋วมาก เองจำไว้ว่าข้าชอบ
นี่คือคำสั่งครับ อ่า จะถ้าใครเดินลัดตัดสนามนะจะจับปรับใส่ตู้บริจาคทางวัดทันที
ของใครอ่ะ
เออ
ขอบคุณหนึ่งใบแดงครับ เขาซื้อมาให้เหรอโอ้ส้ม อ่ะของใครอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้
ของแม่เก๋อ่ะใครนะ
ขออนุญาต
อ๋อสวยว่ะ
หยุดใช้เสียงสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดสมาธินะกับพระคณาจารย์
สวยมาก
นะพระเถราจารย์พระเกจิอาจารย์นะครับได้ นั่งอธิษฐานจิตสักครู่นะครับนะเพราะว่าเสียงอาจจะไปทำลายสมาธิ
ขอบคุณครับทุกคนโอ้ยขอบคุณสามใบแดงครับ โอ้ยขอบคุณนะทุกคนช่วยกันตุงนะครับ
นะในการ อธิษฐานจิตได้
รวดเร็ว
นะครับขออนุญาต
จะได้ถึงเป้าหมายไวๆ
พักเสียงประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพอได้เมตตาปราณีก็ส่งไมค์ต่อให้ท่านอาจารย์มหาสังคมทองสุขรูปหล่อต่อไปครับ
ปฏิทินสวยมาก เจเบนใช่ไหม หืม น้ำผมหมดไปแล้ว
ความ สะดวก สำหรับศรัทธาญาติโยมนะครับ ก็จะขอเรียนเชิญ ท่านต่อไปนี้นะครับได้ จุดเทียนที่หน้าบ้าน เจริญสุขนะครับ
อืมขอบคุณสองร้อยแปดบาทด้วยนะครับ
แล้วก็ถวายเครื่องสักการะแด่พระ ที่
พี่อ้อยสวัสดีครับ พี่อ้อยวันนี้ยังไม่มีคนตุ้งแบบว่าใหญ่ๆให้เลยอ่ะยังน้อยอยู่เลยอ่ะ
พระเดชพระคุณ
ตุงแล้วครับภาษาไปแล้วขอบคุณพี่ปานี
สองทุ่มตรงนะครับสองทุ่มตรงเดี๋ยวเราจะส่งศิลปินฝ่ายนางไปรำที่ หน้าหลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะครับสองทุ่มตรง
โอ้เวน
วัด ใหญ่สว่างอารมณ์นะครับก็ขอเชิญ ทาง
อันนี้ของน้องเชนกับน้องน้ำมี
ครอบครัวหอมกลิ่นนะครับก็คือร้อยตำรวจโทเฉลิมหอมกลิ่น
ที่สอง
นะครับได้ไปติดพิธี หรือถ้าติดแล้วก็ร้อยตำรวจเครื่องพยธรรม
ใครซื้อมา
ได้เลย
ที่ฉัน
และอันเนี้ย
ธรรมะของ
อันนี้ของเราหรือเปล่า
ปู่นะครับ
ของน้ำก็เชนคืออันที่มีสองอัน
และธรรมะของท่าน
อ๋อเอาเลยเพราะว่าคงจะ
มหาชลอนะครับ
ไม่กิน
นี่ก็กินด้วยกันนะ
อาจารย์พระมหาชลอก็ขอเรียนเชิญ
ไม่คงไม่กินหรอก
คุณโอคุณพระเนตรทองประเสริฐนะครับ
กิน
ตอนนี้ไงตอนนี้ยังกินก้อนเลยตอนเดี๋ยวเขากินตอนหลัง
ตัวแทนนะครับพี่สาวของคุณพระเนตรนะครับขอความกรุณาได้ทำหน้าที่แทนนะครับ
ละลายหมดเลยเชนเขาขอกินนี้สองถ้วย
ธรรมะของท่านพระอาจารย์มหาชลอได้ถวายเครื่องไทยธรรมท่านต่อได้เลยนะครับ แล้วธรรมะที่สาม
อุ้ยพี่อ้อยสวัสดีครับเพิ่งเจอกันไปนะใช่ไหม
ของท่านพระครูสุภาภิรม
คิดถึงแล้ว
วัดสุทธาวาสนะครับก็ขอเชิญครอบครัวคุณแม่พิมพ์ทอง
ก็หนึ่ง
นะครับได้ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ
ขอบคุณสองใบครับ วันนี้ยังไม่มีคนตรงแบบ
ครอบครัวแล้วก็ธรรมะที่สี่ท่านพระครูขันติธรรมรัตน์นะครับ
แน่นๆเลย
ก็ขอเชิญครอบครัวของ คุณมงคลชัยขันติวเนศนะครับ ได้ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ ถวายเครื่องไทยธรรมบูชาธรรมท่าน แล้วธรรมะที่ห้านะครับ พระอาจารย์การหลวงปู่การนะครับสุมังคโล จากวัดพระธรรมทัตมาสพิษณุโลกนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประสิทธิ์สังทองนะครับได้ถวายเครื่องไทยธรรมพระความพิเศษครับ นะครับวันนี้ก็คิดว่าคงได้
อุ้ยขอบคุณสี่ใบครับทุกคนขอบคุณครับ
เวลาเลิกงามยามดีแล้วนะครับ
คนช่วยกันนะ
เลิก
หลายตอนแต่งหน้าเวลามันน้อยเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณสี่ใบครับรวยๆนะรวยสี่ร้อยล้านเลย